Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีของใหม่ลายใหม่จาก bandai มารีวิวให้ดูกันอีกแล้วครับ นั่นก็คือ จานจานจาน อ่านชื่อนะ High Grade Metal Armor DX01 XDFU01 Dragonar 1 Plus Letter 1 ครับ ชื่อยาวมากเลย จากเรื่อง dragonar นั่นเองอย่าถามครับว่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องเป็นยังไง เคยอ่านในมังงะนานแสนนานมาแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนพระเอก3คนเนี่ยไปได้หุ่นมานะพระเอกก็จะได้หุ่นตัวนี้มานะ แล้วก็จำไม่ได้อีกเลย มาเจอเหล่าเพื่อนพระเอกเนี่ยหุ่น dragonar อีกทีในเกม Super Robot War นะครับ รู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยเกมจะยัดเยียดให้เราได้เล่นเป็นพวกนี้เป็นชุดแรกๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ ตอนแรกคิดว่ากล่องมันจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ก็เอาจริงๆก็ตามสเกลของตัวมันแล้วเนี่ย ตัวมันก็พอๆกับกันดั้มนะครับ อาจจะเล็กกว่านิดนึงนะ ก็เลยออกมาเป็นกล่องประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ผมว่ามันออกเบอร์1มาแล้ว เบอร์2เบอร์3มันต้องมาแน่นอนเลยครับ นี่ ขอบอกว่า dragonar ตัวนี้มีโครงด้านในนะแล้วเราค่อยประกอบเกาะสีขาวเข้าไปนะครับ ตัวงานนี่ผมแอบเปิดมาแล้วนะ มีสติกเกอร์นิดเดียวครับ ที่สำคัญที่เราเห็นมันแบ่งสีเนี่ย พลาสติกมันแยกสีมาให้นะ บอกไว้ก่อนว่าน่าจะงานดีนะครับ นี่ ลูกเล่นจุดขยับนี่ปีกด้านหลังเปลี่ยนมาเป็นเครื่องบินได้นะ นี่จุดขยับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ย ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะสำหรับจุดขยับนะครับ แต่ก็อีกแหละ มันเป็นลายใหม่นะครั้งแรกกับ dragonar นะครับ เรามาเปิดกล่องดูพลาสติกดูงานข้างในของเจ้า dragonar กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ บ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่องเจ้า dragonar 1 Plus กันเลย มาผมขอเรียกตัวนี้ว่า 01 นะ มาเปิดกล่องเจ้า 01 กันเลยดีกว่านะครับ ขอบอกว่าผมแอบตื่นเต้นนิดนึงตรงที่ว่า พอดูข้างกล่องแล้วมันบอกมีโครงข้างในเนี่ย มันดูมีอะไรขึ้นเยอะเลยนะสำหรับเจ้า dragonar ตัวนี้นะครับนี่ เปิดมาแผงแรกก็เป็นโครงด้านในของตัวหุ่นนะครับตัวโครงแผงสีดำมีรายละเอียดมี detail ครับมองตรงนี้ก็เห็นชัดเจนเลยนะนี่ ด้านหลังเป็นแผงขีดสีสีนะครับนี่ขอบอกว่าตัวงานแยกสีออกมาอย่างชัดเจนเลยนะไม่ต้องแปะสติกเกอร์นะครับน้ำเงินก็น้ำเงินเหลืองก็เหลืองแดงก็แดงดำก็ดำนะครับชัดเจนนะฮะแผงตรงกลางเป็นเกราะในส่วนสีขาวนะครับ มาถุงถัดมาถุงนี้มีสติกเกอร์นะครับนี่เบอร์1นะเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีดาบเลเซอร์มีจอยอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นโครงด้านในของตัวหุ่นนะครับ ตอนแรกที่เห็นกล่องก็แอบว่าอู้กล่องเล็กอะคงไม่มีอะไรนะแต่พอเห็นโครง มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นจริงๆนะตัวนี้น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะ มาถุงสุดท้ายนี่มีสติกเกอร์อยู่หน่อยหนึ่งนะครับเชื่อไหมตอนแรกที่ผมเห็นสีขาวนี้นะ โอ้สมองผมอะลั่นไปถึงงานโคโตลั่นไปถึงงานกู๊ดสไมล์เลยนะแบบหูเห็นสีขาวปุ๊บงานต้องแบบว่า ถ้าใครประกอบงานโคโตงานกู๊ดสไมล์จะรู้นะว่าสีขาวมันเป็นยังไงนะครับแต่ ให้ผู้รู้ส่องแล้วผู้รู้บอกว่า สีขาวงานดีครับ ผมก็มาส่องจริงๆจังๆว่างานดีจริงนะมันไม่น่ากลัวเหมือนงานกู๊ดสไมล์นะใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ด้านหลังก็เป็นแพ็คหลังของตัว dragonar นะครับหมดแล้วมีแค่นี้เองหรือมีนิดเดียวเอง อันนี้เป็น artwork หน้าเล่มของตัวคู่มือนะครับนี่ด้านหลังนี่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ action อะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ bandai ทำเบอร์2เบอร์3ออกมาแน่ผมการันตีผมเชื่อแบบนั้น <laughs> ไม่ทำออกมานี่มาเลยนะเนี่ยเอา มานับแผงกันดีกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 สติกเกอร์2แผงครับสติกเกอร์เอ้ยลิ้นพันสติกเกอร์ A กับสติกเกอร์ B นะครับ ดูขั้นตอนการต่อแล้วไม่ยุ่งยากครับเหมือนต่อกันดั้มทั่วๆไปเลยนะนี่นั่งจ้องอยู่เลย ไม่ยากครับตัวงานแบ่งชิ้นพลาสติกสีต่างๆไว้แล้วอย่างชัดเจนนะครับ น่าจะ สวยแหละ น่าจะสวยแหละ ไม่น่าจะสวยสวยเลยแหละ ถ้าประกอบออกมาแล้วเป็นแบบนี้จริงๆนี่ว้าวเลยนะ ใช้ได้เลยนะ ต่อดิบขึ้นตู้นี่เป็นอะไรที่เป็นอีกหนึ่งตัวที่สายขี้เกียจถูกใจสิ่งนี้เลยนะครับ ใครล่ะ ผมนะสิ ผมนะสิ <laughs> เอาเป็นว่าเราอย่าเสียเวลากันอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบเจ้า dragonar 1 Plus ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าต่อเสร็จตัวเขาจะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ แต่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 แล้วผมก็ประกอบเจ้า dragonar 1 Plus เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยขอบอกว่าสวยนะนี่ ตัวงานตัวพลาสติกนะครับ แยกชิ้นแยกสีมาให้อย่างดีเลยนะครับ ประกอบเสร็จสวยครับนี่ ต่อดิบตั้งโชว์ขึ้นตู้ได้เลยนะ ตัวนี้นะ จัดว่าดีนะครับ จัดว่าดีนะ เจ้าตัวนี้ต่อไม่ยากครับ ต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับจุดที่ควรระวังก็คือตรงเขาสีเหลืองนี้นะครับ ระวังนะ เพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กและบางนะครับ มันจะหักง่ายนะ นอกนั้นก็ไม่มีครับ ปัญหาที่เจอประกอบเสร็จแล้วตัวของผมนี้ แขนกับขา จอยแขนจอยขาหลวมนะครับจอยแขนจอยขาหลวม ผมใช้วิธีแก้โดยการทา เขาเรียกว่าอะไรนะ ยาทาเล็บนะครับ วิธีการทำนี่สมมุติว่าข้างนี้มันหลวม เราก็เอายาทาเล็บมาทาตรงจอยนะครับ ทาให้รอบเลยแล้วรอให้แห้ง พอแห้งเสร็จก็เอามาใส่ที่แขน แล้วก็เช็คดูว่า มันแน่นไหม หรือว่ามันยังหลวมอยู่ ถ้ามันยังหลวมอยู่ก็ถอดมาแล้วก็มาทาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง เน้นทิ้งไว้ให้แห้งนะครับพอแห้งเสร็จแล้วก็เอามาใส่แล้วก็เช็คดูนะครับว่ามันแน่นไหมมันแน่นตามตรงตามที่เราต้องการไหมนะครับ วิธีแก้ของผมก็คือใช้วิธีนี้นะ ผมก็เลยเอาน้ำยาทาเล็บทาทั้งแขนทั้ง จอยแขนแล้วก็จอยขาเลยนะครับตอนนี้แน่นปึกจุดขยับเจ้าตัวนี้ขยับได้ดีครับ ขยับได้เยอะนะ โดยรวมจัดว่าดีนะครับสำหรับเจ้า dragonar นะ เจ้า dragonar ตัวนี้ผมใช้ครีมก็อตแทนนี่ ครีมก็อตแทนนะครับครีมเทพในการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในการตัดการประกอบเจ้าตัวนี้นะ ขอบอกว่า งานดีจริงๆนะ นี่ให้ดูที่หัวไหล่ คือปกติอ่ะ มันจะมีรอยแผลค่อนข้างเยอะใช่ไหมแล้วจะเก็บงานค่อนข้างลำบากนะ แต่เจ้าก็อตแทนตัวเนี้ย ทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยนะอันนี้ไม่ได้เขาไม่ได้จ้างนะแต่ว่ามันใช้แล้วดีก็เลยบอกต่อนะครับ ซึ่งปกติอ่ะผมใช้ครีมอันนี้นี่น้องเขียวนะครับ ใช้น้องเขียวอยู่นะ แต่ก็อาจจะถึงวาระเวลาของน้องเขียวแล้วมั้ง เพราะว่าน้องเขียวเริ่มเก็บงานลำบากทำงานลำบากนะครับ อาจจะต้องมาเก็บงานหลายรอบหน่อยนะครับสำหรับก๊อตแทนเนี่ย ทำไปเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องระวัง liner แผง runner ที่แข็งด้วยนะ คีมจะหักนะครับ มาเจ้า dragonar ตัวนี้เขาให้อะไรเรามาบ้างอย่างแรกเลยคือข้างแขนสงสัยไหมคืออะไร นี่ตอนแรกผมก็สงสัยนะ แต่พอประกอบไปก็รู้ครับ มันคือ magazine ปืนนี่ให้มาเยอะมากเลยนะ ข้างนี้ 2 ข้างนี้ 2 เป็น 4 ครับ ให้ดาบเลเซอร์มา 2 เล่มนะครับ ด้ามดาบอยู่ตรงนี้นะนี่แล้วก็ให้มีดสั้นนี่สปาร์ต้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมแงะขึ้นมาไม่ได้นะ ผมไม่มีเล็บนะครับ เดี๋ยวไว้ตอนถ่ายรูปจะแงะให้ดูนะครับ นอกจากนี้อย่างอื่นก็คือปืนนี่ ปืน นี่แล้วก็ magazine ปืนนี่อยู่นี่นะครับ หลุดออกมาแล้วนี่เวลาใส่ก็ ใส่เข้าไปตรงนี้ตึงแล้วก็เก็บอย่างนี้นะครับนี่อันเนี้ย magazine ปืนที่อยู่ข้างแขนนะครับ ก็คืออันนี้นะ อย่างต่อมาเป็นปืนที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยครับนี่ ให้มาอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ให้ปืนมาแล้วก็ให้มือถือปืนมาด้วยนะครับ นี่หนึ่งข้างนะ ให้มาหนึ่งข้างนะครับ อย่างต่อมาเป็นดาบเลเซอร์ครับนี่ด้ามดาบก็อยู่ข้างเอวนะครับบอกไปแล้วนะ ด้ามดาบเขาให้ด้ามดาบแบบ รวมกันเป็นดาบคู่แบบนี้มาด้วยนะ1อันนะครับนี่ ก็เอาดาบเลเซอร์มาจุ๊บหัวจุ๊บท้ายนะครับ ก็ได้เป็นดาบคู่นะครับนี่นะ อย่างต่อมาเป็นโล่ครับนี่ เอาไว้เหน็บข้างแขนนะครับ ตัวนี้เอาไว้เหน็บข้างแขนนะเหน็บยังไงก็ ใส่เข้าไปตรงล็อกตรงนี้นะครับ มันจะมีล็อกอยู่ก็ดันเข้าไปกึ๊บนี่มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ถอดออกก็ง่ายนะครับ อึ๊บ แบบนี้นะนี่อย่างต่อมา นั่นก็คือแตนแตนแตนอันนี้ มันคืออะไร อันนี้คือระเบิดแบบขว้างนะครับ คือระเบิดแบบขว้างนะ ในคู่มือบอกว่ามันคือระเบิดแบบขว้างนะครับ เอาไว้ติดตรงแขนนะครับ ก็เหมือนกับโล่นะ ก็คือดันปึ๊กเข้าไปแบบนี้ นี่ก็จะติดแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดออก นี่ง่ายๆนะครับ อ้อที่ตัว dragonar ก็ยังมีระเบิดอีกนะ นี่มีระเบิดตรงนี้อีกนะครับ นี่ก็ระเบิดนะ ระเบิดเยอะมากในตัวมันนะครับ อย่างต่อมาก็คือ Lifter ครับ นี่ อันนี้คือ Lifter 1ปีกนั่นเองนี่ เวลาใส่ก็คือต้องถอดหัวก่อนนะครับ แล้วก็ถอดชิ้นส่วนด้านหลังนี้ออกนะ ถอดชิ้นส่วนด้านหลังออกแล้วก็เอาชิ้นส่วนด้านหลังชิ้นนี้เสียบเข้าไปนะครับนี่เสียบเข้าไปแทนนะ แล้วก็ค่อยเอาตัวปีกเข้าไปประกบนะครับเดี๋ยวตอนถ่ายรูปผมจะประกบให้ดูแล้วกันนะ อย่างสุดท้าย นี่ มันคือหน้าหมวกครับหน้าหมวกก็คือตรงส่วนหัวสีแดงอันนี้นะ คือตอนแรกที่เราประกอบอ่ะเขาให้เราเลือกเลยระหว่างเบอร์1กับเบอร์2นะครับว่าจะเลือกใช้ยังไงมันต่างกันยังไงเบอร์1ตรงปลายหมวกตรงเนี้ย ตรงที่แหลมๆตรงเนี้ย มันจะยาวกว่าแต่อันเนี้ยมันจะสั้นกว่านะครับเบอร์2มันจะสั้นกว่านะก็คือเบอร์1ใส่แล้วมันจะปิดหน้าของ dragonar นิดหนึ่งนะส่วนอันเนี้ยมันจะเปิดหน้าของ dragonar หน่อยหนึ่งนะครับ แนะนำว่าให้เลือกนะครับให้เลือกเอาเลยว่าจะใช้เบอร์1หรือจะใช้เบอร์2นะไม่แนะนำให้ถอดเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวเขาสีเหลืองอันนี้ที่ผมบอกนะครับมันบางและเล็กนะครับมันจะหักนะครับ ยังไงก็เวลาใครซื้อตามไปเวลาจะเล่นตรงนี้ก็ลองเลือกเอานะครับว่าจะใช้เบอร์1เบอร์2นะหรือจะถอดเปลี่ยนไม่กลัวหักก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า dragonar 1 Plus ตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะขอบอกว่าเจ้าตัวนี้ ต่อเสร็จออกมาโอเคดีเหมือนกันนะครับสวยดีนะแปลกตาดีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับเจ้า dragonar ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน High Grade Dragonar 1 Plus Lifter-1 ตัวนี้สำหรับผมเหรอโปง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 ให้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้ประกอบง่ายไม่ยุ่งยากอะไรนะครับพลาสติกแยกสีแยกชิ้นมาให้อย่างดีนะครับต่อดิบตั้งโชว์ขึ้นตู้สวยๆได้เลยนะครับ แต่ขอแนะนำเพิ่มนะครับ ถ้าใครมีเวลามี skill ในการตัดเส้นนะครับ เนื่องด้วยตัวของน้องเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่นะ ถ้าได้ตัดเส้นเพิ่ม ผมว่าแค่นี้ก็พอละครับ สวยครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้างกับเจ้า dragonar 1 Plus ตัวนี้ถูกใจงานของลุง bandai ตัวนี้ไหม ยังไงเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรืออยากจะเข้ามาแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ ที่สำคัญผมฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับหรือชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะ <laughs> วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ รอติดตามชมนะครับ ว่าคลิปหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูกัน หรือจะพาไปไลฟ์ไหน หรือจะเปิดกล่องสุ่มอะไรรอติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันนะ วันนี้ไปละจันแน่ บ๊ายบาย
Hobby Bear.